ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า ปฐมะอัปปมาทสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องความไม่ประมาท ข้อความในพระสูตรนั้นมีว่า พระเจ้าปฏิเสนทิโกศลทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมอย่างหนึ่ง ที่ยึดประโยชน์ทั้งสองไว้ได้ คือ ประโยชน์ในปัจจุบันนี้และประโยชน์ในภายหน้า คืออะไร พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า มหาบพิตร ธรรมอย่างหนึ่ง ที่ยึดประโยชน์ในปัจจุบันและประโยชน์ในภายหน้าไว้ได้ คือ ความไม่ประมาท รอยเท้าของสัตว์ทั้งหลายที่สัญจรไปบนแผ่นดิน ชนิดใดชนิดหนึ่ง รอยเท้าเหล่านั้นทั้งหมด ย่อม รวมลง ในรอยเท้าช้าง บัณฑิตกล่าวว่า รอยเท้าช้างเป็นเลิศ กว่ารอยเท้า เหล่านั้น เพราะเป็นรอยเท้าใหญ่ฉันใด มหาบพิตรทำอย่างหนึ่ง ที่ยึดประโยชน์ทั้งสองไว้ได้ คือ ประโยชน์ในปัจจุบันและประโยชน์ในภายหน้า คือ ความไม่ประมาทก็ฉันนั้น ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาถวรรคพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดหน้าที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญาราศีให้กับตนเอง ด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรมในภายภาคหน้าสืบต่อไป อาตมาภาพขออนุอวยพรให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร